เด็ดพร้อม
ครับนั่นคือลูกสาวเบิ่มพันล้านครับบ่ต้อมสุดยอดเลยครับผมหนาแข้งขาหนาแล้วก็ลำตัวดีครับแม่คือกันครับแม่ขาใหญ่เล็บใหญ่ดีบ่ต้อมเย่ครับเพื่อนนี่เป็นลูกสาวบิ๊กอุทัยบ่ต้อมครับสุดสุดยอดครับผม ส่วนสูงที่ร้อยสี่สิบสองบวกลบไปเส้นหนึ่งครับผมหาบ่ต้อมครับมันนี่เป็นคือเป็นแพ็คคู่ครับผม แพ็คคู่ สุดยอดมากบ่ต้อมเพื่อนนี่เป็นลูกเก้าเจริญบ่ต้อมเลยครับผม
ตัวที่หันท้ายมาเนาะ
ครับผมเพื่อนนี่เป็นลูกเบิ้มพันล้านครับผมนี่พันธุกรรมแน่นอนมากเลยครับผม
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ่าวต้อมครับและ เอฟ ซี ทุกคนครับ ขอยินดีต้อนรับบ่าวต้อมกับ เอฟ ซี ของสอสมุนฟาร์มเข้าสู่การเปิดราคาควายครับ
คลิปนี้จากรายการครับ
คลิปที่นี้ไม่อยู่เกตรายการครับผม
แม่พันธุ์แม่ลูกนะพ่อเนาะ
ครับแม่พันธุ์แม่ลูกพ่วยสาวนางน้อยครับผม
พ่อครับฝากเบอร์โทรที่อยู่จากน้อย
ครับเบอร์โทรกับเบอร์เก้าครับศูนย์หกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์ห้าบ่าวต้อมครับ ที่อยู่ก็คือบ้านฝั่งแดงตำบลฝั่งแดงอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับบ่าวต้อมครับ
พี่น้องครับควายหลายโตเด้อ
ครับ
ถ้าเกิดพี่น้องเบื้องหม่องใดชมหม่องใดบ่ชัดเจนครับคือให้มาเบื้องหน้าคอกกับทางพ่อสมบูรณ์ดีสุดครับ
ครับผม
พ่อเพิ่นเกี่ยวเข่าเนาะ
ครับผม
อยากจะมีเสียงแทรกเสียงรบกวนแน่เด้อครับพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ
ครับ
เอาพ่อรายการแรกเลยครับ
อาการแรกครับบ่าวต้อมครับแม่นี่เป็นแม่ลูกครับผมลูกเพิ่นเป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านบ่าวต้อมความสูงร้อยสามเจ็ดบวกลบไปเส้นหนึ่งครับเพิ่นบ่สูงแต่เงาครับแต่ว่าสถานะก็คือเพิ่นผสมละสองเดือนบ่าวต้อมเพิ่นก็ว่าติดครับคือบ่ได้ตรวจท้องครับผสมโตครับผม เป็นเป็นพ่อตัวเดียวกันครับผม
ราคาเปิดเท่าไหร่พ่อ
ราคาเปิดไว้ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทบ่าวต้อมครับ
ซื้อสองรุ่นสามเนาะ
หรือสองได้สามครับเพราะว่าเพิ่นรุ่นแล้วครับเพราะว่า เพิ่นว่ามันผสมมีข้อเถือกเช็คอยู่กับว่าขึ้นครับผมคิดว่ารุ่นได้แล้วครับผมมีเปอร์เซ็นต์ คือว่า เกือบเกือบร้อยครับผม
พ่อครับ แม่เพื่อนเป็นควายที่บ่สูงหลายแต่ว่าลำตัวยาวเนื้อหนังดีครับ
ครับลำตัวเงาเนื้อหนังดีหน้าตาสวยงามครับบ่ต้องเขาเปิดกว้างครับผม
ที่สำคัญพ่อใจลูกเด็ดพร้อม
ครับนั่นคือลูกสาวเบิ่มพันล้านครับบ่ต้องสุดยอดเลยครับผมหนาแข้งขาหนาแล้วก็ลำตัวดีครับแม่คือกันครับแม่ขาใหญ่เล็บใหญ่ดีบ่ต้อง หน้าตาสวยงามมากลูกละเพิ่นเบิ่ง เขาเปิดกว้างครับเชื่องครับผม
พ่อครับหน้าตางามเลยครับแม่นี่หน้าอกแข้งขาเล็บนะพี่น้อง
ครับเลี้ยงง่ายๆครับผม ครับ
เล็บหนาขาใหญ่ครับลำตัวหนาลึกใช้ได้เลย
ครับ ครับผม เปิดไว้ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย ก็ถือว่าประหยัดมากว่าต้อมนะครับผม
ฟ้าพ่อลูกสาวเพิ่นไหมครับ
ลูกสาวว่าต้องห่วงท่านโดนกะถ้าเพิ่นนั่นก็ได้สี่หมื่นกว่าแล้วว่าต้อม บ่โดนครับผม
มีจักเดือนนะพ่อนะครับ
เพิ่นหัวก็ได้สิบเดือนว่าต้อม
สิเพียงแม่อะไรไหมครับ
ครับผมสิบเดือนสิเพียงแม่หรอครับผม มามามา
บันท้ายแม่เพิ่นครับ โอ้ใจลูกเด็ดครับพี่น้องแม่นี่ครับ
นั่นคือลูกสาวเบิ่มพันล้านครับผมในท้องก็เป็น ลูกชายเบิ่มพันล้านอยู่ในท้องครับเพราะว่าเพิ่นเป็นลูกโตเป็นลูกชายเบิ่มพันล้านผสมครับผม เป็นสายเดียวกันแต่ตัวนึงเป็นของแท้ตัวนึงเป็นส่วนหลานครับผม
ครับ
ผมแม่นี่เป็นลูกตัวเมียบ่าวต้อมลูกตัวนี้เป็นตัวที่สองครับผมตัวที่สามในท้องบ่าวต้อมตัวน้อยตัวน้อยเป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านบ่าวต้อมครับได้สิบเดือนปลายๆแน่นิดๆครับผม แม่เพิ่นก็ผสมได้สองเดือนสิเข้าสามเดือนแล้วครับผม เปิดราคาไว้ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทต่อรองได้บ่าวต้อมกะต่อรองได้นิดหน่อยคืออยากแลกอยากเปลี่ยนนะบ่าวต้อมเนาะ ก็คือถ้าเขาเปิดถูกแล้วบ่าวต้อมเปิดถูกกะต่อรองได้นิดหน่อยแล้วไก่กับบวกเข้าเพิ่มจังน้อย บางคนเพิ่นกับ เอฟ ซี เพิ่นก็สิว่าเอาผู้อื่นคือบ่ได้บวก กะกะให้พี่น้องขึ้นเบิ่งเอานะบ่าวต้อมเนาะไก่กะ กะขอน้ำใจจังน้อยเท่านั้นแหละครับผมบ่ได้ว่าเจ้าเจ้าเสียบัดก็บ่ได้ว่าครับผมรถซอยกันซอยกันซื้อทางก็คืออยู่กับรอดครับผม
รายการที่สองครับ
การที่สองครับบ่าวต้อมครับแม่นี่ก็ เป็นแม่ลูกสาวตัวเมียบ่าวต้อมความสูงเพิ่นร้อยสี่สามบวกลบไปเส้นหนึ่งครับผม เป็นลูกตัวเมียครับสวยงามมากครับแม่นี่เพิ่นเป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านครับผมบ่าวต้อมเล็บใหญ่ บ่ต้องห่วงครับพันธุกรรมสองสั้นเลยครับผม
แม่ลูกแรกสิครับ
ครับแม่ลูกแรกครับผมบ่าวต้อม
โครงสร้างดีพ่อ
โครงสร้างดีว่าแข้งขาดีแล้วก็อ้างดีบ่าวต้อมแล้วก็เชื่องครับผม
ตัวน้อยนี่ลูกผู้ไหนครับ
เอ่อตัวตัวตัวน้อยเป็นหลานเก้าเจริญบ่าวต้อม
หลานก้าวเจริญ
ครับผมเป็นลูกเป็นพ่อเพิ่นเป็นลูกชายเก้าเจริญครับผมแล้วก็สวยงามเป็นตัวเมียครับผม
ประมาณสองเดือนบ่ครับ
ครับประมาณสองเดือนบ่าวต้อมครับ
พี่น้องครับแม่เพิ่นนี่เป็นลูกสาวเบิ้มพันล้านคือเพิ่นจะได้เลี้ยงเล็บหนาขาใหญ่พ่อโครงสร้างที่ดีมาก่อนเลยครับ
ครับผม ครับแล้วก็ ขากเรื่องอ่างแล้วก็หัวหัวใหญ่บ่าวต้อมหัวใหญ่ข้อใหญ่ครับผมซุ่มนี้ข้อหนาดีมากเลยครับ
โอ้หนางามแท้พ่อ
ครับหนาบ่บางครับผมซุ่มนี้ครับผม
ฟ้าพี่น้องครับหนาเพิ่นนี่แหละครับหนางามเปิ้นๆเลยนะพ่อเนาะ
ครับผมครับ
กระดูกแข้งขาได้ไหมครับ
ครับ
โอ้พ่อตัวนี้ใหญ่ได้อีกหลายครับ
ความความสูงยังไปได้ต่อครับให้ว่าร้อยสี่ห้าสี่หกบ่บ่ยกไก่ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ไปไปหลายแล้วครับลูกตัวแรกเขาหาบ่ทันเลยครับหญ้ายังใหม่ๆเลยครับผม
ราคาในเปิดแพงบ่ครับ
ราคาเปิดบ่แพงนะบ่ต้องเปิดให้พี่น้องได้อยู่กินน้ำกันได้ครับผมได้สี่หมื่น หกพันบาทบ่ต้องนะครับแม่ลูกแต่แม่ก็คุ้มแล้วครับผมต่อรองได้ครับผม
พี่น้องครับแต่แม่คุ้มพ่อ
ครับผม
นี่แม่เพิ่นเป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านพี่น้องบอกเลยราคานี่แต่แม่ก็คุ้มแล้วครับ
ครับ จังน้อยกับผสมแล้วก็เพิ่นนั่นก็ได้ซื้อๆบ่ต้องสี่หมื่นหกถือว่าบ่ยกไก่ยังต่อรองได้นะบ่ต้องบ่เรามองเอาครับผม
นี่พ่อครับควายสิใหญ่ไปหนาต้องโค้งสร้างแบบนี้เนาะ
ครับโครงสร้างเนี่ยก็ซอสใสดีแล้วก็นุ่มแน่นบ่ต้อมหน้าตาสวยงามครับผมนี่ครับ สวยงามมากครับนี่ครับนี่คือลูกสาวเบิ่มพันล้านครับผม
หน้าตางามไหมพ่อผมมักหน้าตาเพิ่นครับ
ครับผมคุ้ยเพิ่นหลายตัวบ่ต้อมลูกเพิ่นก็ยุบแล้วผมพอสมุนฉีดยาให้แล้วครับผมเดี๋ยวก็ตึงขึ้นมาครับผม เพราะว่าควายสิบเอ็ดสิบสองตัวบ่ต้อมบ่บ่มีหญ้ากินคันแม่นพันธุกรรมบ่แม่นพันธุกรรมเบิ่มแห้งขี้หยองก็นี่บ่ต้อม
แมนครับ
อันนี้พันธุกรรมเพิ่นดี
พ่อ ผมมองว่าควายเพิ่นอยากใหญ่อยากสูงอยู่ครับเพียงแค่ว่าเจ้าของเก่าน้ำเลี้ยงมาถึง
ครับผม ครับลูกก็บ่ขี้ไล่ครับผมขนาดลูกนี่ถือว่าดีขึ้นกันแล้วครับผม นี่ครับ
ลูกเป็นยงโยงขึ้นแม่แล้วพ่อ
ครับลูกแข้งขาหาว่าไทยในแม่นแม่เพิ่นบัดครับผมคือขนเพิ่นพันโลนเพิ่นยังน้อยอยู่ครับผมในสองเดือนนิดๆครับผม นี่ครับแม่สวยงามมากยังให้เพิ่นเบิ่งลูกละเล็บสวยงามสวยงามบัดครับผมนี่ครับ
เพื่อนเป็นควายที่แม่ใหญ่ครับพี่น้องจูงง่ายเลี้ยงง่ายเด้อ
ครับผม อ่างดีครับผมอ่างเลี้ยงง่ายกินยาจังไดก็ได้ครับผมนี่ครับ
พ่อกินเก่งเลี้ยงง่ายเนาะ
กินเก่งเลี้ยงง่ายแล้วครับพี่น้องเอาไปบ่ บ่มีเบื่อครับผมนี่ครับผมตอบโจทย์บัดทุกอย่างครับผมราคากับต่อรองได้
รายการที่สามครับ
การที่สามครับบ้าวต้อมครับ
อันนี้พ่อจะเปิดแพ็คคู่ป่ะครับ
สิเปิดอันให้เพิ่งเอี้ยกับน้องบ้าวต้อมครับเอี้ยครับเพิ่นนี่เป็นลูกสาวบิ๊กอุทัยบ้าวต้อมครับสุดสุดยอดครับผม ส้นสูงที่ร้อยสี่สิบสองบวกลบไปเส้นหนึ่งครับผม หน้าตาสวยงามครับสมแขวหัวกะโลนมาต้อมแขวหัวกะโลนได้ ได้บาท่านปงครับผม
โอ้ฟันน้ำนม
ครับฟันนมครับผม
อุ้ย วัดพ่อตัวนี้คืองามเลยครับ
ครับหน้าตาสวยงามครับนี่คือลูกสาวบิ๊กอุทัยข้อกายดีมากครับผม
หน้างามไหมพี่น้องกระดูกแข้งขาใหญ่ๆครับ
ครับผม ลำตัวสวยงามหัวเบาหน้าตาหนังหนาครับก็ดูง่ายมากป้าต้อมพ่อ
ลูกสาวเบิ่มที่พ่อ
ครับผมลูกสาวเบิ่มพระลานตัวนี้เป็นเย่เพิ่นเป็นลูกบิ๊กอุทัยป้าต้อม แม่เพิ่นสูงร้อยห้าสิบเอ็ดครับผม
ตัวเบิ่มนี่อายุและความสูงครับ
ตัวตัวเบิ่มได้หัวก็ได้สิบเดือนกว่าป้าต้อม สิเข้าสิบเอ็ดเดือนครับผม แม่เพิ่นหัวก็มีท้องได้สามเดือนครับแม่เพิ่นขายไปครับสูงห้าสิบเอ็ดขายเจ็ดหมื่นกว่าครับผม
ราคายกคู่นี่เท่าไหร่ครับ
ราคายกคู่กับเปิดไว้บ่หลายได้บ่ต้อมเปิดไว้เจ็ดหมื่นกว่าบ่ต้อมเอาเป็นโตก็ได้บ่ต้อม
แยกได้นะพ่อเนาะ
ถ้าครับผมถ้าเป็นโตตัวนี้ก็สี่หมื่นเก้าครับผมใหญ่เพิ่นครับผม ตรงนั้นก็สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
โอ้งามครับพ่อ
อันนี้บอกให้พี่น้องว่านี่คือใหญ่พี่น้องกันแท้ๆครับผมแม่เพิ่นขายไปสองสามหมื่นครับผม
หน้าตาคล้ายกันนะพ่อเนาะ
ครับผมใหญ่เพิ่นเปิดไว้สี่หมื่นเก้าครับ น้องสาวเพิ่นก็เป็นลูกเบิ่มพันล้านขาบางไงครับผมหน้าตาหน้าเขาหนาครับผม อัตลักษณ์ดีเพิ่นเพิ่นเหยียบขี้ตมมาต้อมขี้ตมล้มครับผมยังไม่ไม่ลูก
แข้งขาใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งน่องไหมพ่อ
ครับผมเปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับลูกเพิ่นต่อรองได้ครับผมเพื่อเอายกชุดกะต่อรองคุยกันได้เนาะต้อมเนาะครับผม
ครับ
มีแต่ตัวดีๆโซ่ที่ได้มาบ่ต้อมนะครับผม เพิ่นฮอดบ่อยากขายครับผมเพิ่นบ่สิบ่แบ่งผมไปหาเพิ่นดูเพิ่นเคยเอาน้ำผมผมเคยเอาน้ำเพิ่นแหมบ่ต้อม เป็นขั้วพี่น้องกันครับผมนี่ครับ
เพิ่นขายแม่ออกเนาะพ่อเนาะ
ครับผมเพิ่น
เพิ่นก็เลยขายลูกให้เฮาเนาะ
เพิ่นบ่สบายบ่ต้อม
ครับ
ครับผมอันนี้สุดยอดทั้งใหญ่ทั้งน้องครับผม
พี่น้องครับผมบอกเลยสำหรับพี่น้องที่หาควายอนาคตแม่พันธุ์เด้อสองตัวนี้พลาดบ่ได้ครับในราคาที่พี่น้องสามารถจับต้องได้ครับ
ครับ แต่เบิ้งก็คักกระแปะตันเพิ่นแต่แม่เพิ่นแต่ใหญ่เพิ่นนี่ครับผม หนังหนาแล้วก็หัวใหญ่ครับผมแล้วก็ขวนขวนงามมากว่าต้อม
พ่อมักคำยูครับแบบนี้แหละครับใหญ่แท้ครับควายแต่ว่าต้องรออายุจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง
นี่ครับ ครับ ครับแต่ซุ่มเลี้ยงแต่ซุ่มเลี้ยงว่าสิย่างไว้กับว่าเครื่องบ่ต้อม <laughs> มันเลี้ยงแล้วก็เลยเลยสั้นครับซุ่มนี่กับผู้ใดอยากได้ว่าเบิ้งบ่เบื่อครับผม
เลี่ยมโตดีแม่พี่น้องกล้ามเนื้อดีดีครับกระดูกแข้งขาหน้าตาได้หมดเลยนะครับ
เลี้ยงตัวดีครับ ยังอยู่อยู่ยัง ยังอ่อนๆยังหนุ่มๆอยู่ครับผมยังยังเป็นหลวมๆอยู่ครับผม
เพื่อนไปทางควายงามแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมพ่อ
ครับผมทำความงามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าทั้งไงยักษ์บวกงามเราบ่ต้อมนะครับผม เปิดซี่มันเก้าเลยก็ถือว่าประหยัดได้บ่ต้อมนี่
ครับผมสี่เป็นเก้าได้ทั้งน้องทั้งใหญ่เด้อครับพี่น้องพี่น้องมีเท่าใดเด้อ
ครับผม ครับ
สู่เท่าใดคุยกับทางพ่อสมบูรณ์เลยครับแนะนำครับพี่น้องตัวนี้พลาดบ่ได้ครับ
ครับ ครับ
รายการที่สี่ครับ
การที่สี่ครับบอต้อมครับแม่เพื่อนนี่เป็นผู้รอครับเป็นลูกชายสร้างอุดรครับผมบอต้อมครับ
อายุและความสูง
อายุได้ฟันน้ำนมบอต้อมฟันน้ำนมเนียนหอบท่านห่างจักหน่อยบอต้อม อ่อนๆอายุได้ปีปลายนี่แหละครับผมท่านเพิ่มสองปีง่ายครับผม
หน้านางดีแท้พ่อ
เนื้อหนังดีนาเขาทั้งเขาหัวนี่แม่นพอเลยครับแข้งขาแม่นบัดครับผม นี่ครับผม
มันหน้าตาหนะครับ
หน้าตาสวยงามครับหน้าเขาดีครับผม
โอ้พ่อเขาไงนะครับ
ครับผม
หนารออยู่ครับพ่อกระดูกแข้งขานี่คือสไตล์ของสร้างเลยเนาะ
ครับน่ารอมากครับ ครับผมอ่อนๆครับ
คือขายาวขาใหญ่ครับพี่น้อง
ขาเงาขาใหญ่ครับสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบไปเส้นหนึ่งมาต่ำเพิ่นอ่อนอยู่ครับผม
หนุ่มน้อยอนาคตพ่อพันธุ์นะพ่อเนาะ
นุ่มน้อยครับ ครับลูกสร้างอ่อนแต่ว่าหางหางดีมากมาต่ำหาง
เอาพ่อหมุนเลยครับ
ครับหางสวยงามมากท้ายดีครับผม
ป้าถ่ายไปพ่อกล้ามเนื้อดีนะครับ
ครับกล้ามเนื้อดีท้ายดีเป็นเพราะเป็น พอพันธุ์ไปสัตว์คุ้มฝูงครับผมเนี่ยครับราคาประหยัดมากมาต่ำหน้าตาสวยงามครับข้อใหญ่ครับผม
ราคาเปิดไว้ครับ
การข้อการขาอัตลักษณ์ดีมากครับผมนี่คือสร้างอุดรครับผม ราคาเปิดไว้ สามหมื่นสี่พันบาทใช่ไหมว่าต้อม
ก็ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้นะพ่อเนาะ
ครับสามหมื่นสี่พันบาทต่อรองได้หรือมีค่อยแม่ผสมยากเมื่อผสมเปลี่ยนแลกเปลี่ยนได้มาว่าต้อม
โอ้คือพ่อให้เปลี่ยนพร้อมเนาะ
ครับ ครับเปลี่ยนเทิร์นได้ครับผมหน่อยแท้ครับผม
ก็ถือว่า
น้องน้องกับหัวก็ออกน้องกันน้อยๆได้ว่าต้อมน้องหัวก็ออกได้เดือนเดียวนี่ครับผม
โอ้แก้มห่างดีพ่อ
แต่ถ้าเพิ่นได้ปีปลายครับผม
ป้าถ่ายเพิ่นไหมครับ
ท้ายดีแข้งขาดีว่าต้อมหางดีครับผม หน้าเขาแล้วก็หัวใหญ่มากว่าต้อม
แม่เพิ่นเป็นควายอ่างว่าพ่อ
ครับแม่เพิ่นเป็นควายอ่างมาต้อมแม่เพิ่นก็ สูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับแต่แม่เพิ่นกับบ่ขี้ไล่ครับผมแม่เพิ่นสายเพชรอุดรครับผม
โอ้บ่ขี้ไล่เลยพ่อ
นี่ครับนี่นี่หัวหน้าครับนี่คือสร้างอุดรครับลำตัวเงาครับผมนี่ครับ
ที่สำคัญพ่อคือได้เนื้อเนื้อหนังพร้อม
เรื่องเนื้อหนังหลักแข้งขาดีมาก
เนาะ ได้มาจากแม่ด้วยครับ
ครับผมเปิด
ส่วนได้จากพ่อนี่คือแข้งขาหน้าตาครับ
ครับผมเปิดไว้สามหมื่นสี่นี่สุดยอดครับผมอันนี้ก็ให้ว่าจับสัตว์ได้แม่นผสมมาทันได้ก็จับสัตว์นะว่าต้อมเนาะ
แม่นครับ
ส่งสัญญาณบอกว่าขั้วในคอกในฟาร์มเฮาแม่นี่พร้อมแล้วก็ผสมครับของเพิ่นนี่ห้วยยั่งอีกโดนครับผม เพิ่นยั่งอีกโดนก็ให้ว่าเอาไปไว้สำบายขายเนื้อก็ได้ราคาเนื้อครับผมเปิดเลยครับผม ครับเปิดไว้สามหมื่นสี่พันบาทนี่ก็ต่อรองได้ครับผม
ครับสำหรับน้องที่หาอนาคตพ่อพันธุ์ไปไว้คอกเด้อแนะนำตัวนี้ตัวนึงครับในราคาจับต้องได้
ครับ แล้วก็เชื่อง ครับเชื่องเราก็จับง่ายบายง่ายครับผมการการที่หาประจำครับมันนี่เป็นคือเป็นแพ็คคู่ครับผม
การที่หาเนาะ
แพ็คคู่ สุดยอดมากประจำเพื่อนนี่เป็นลูกเก้าเจริญประจำเลยครับผม
ตัวที่หันท้ายมาเนาะ
ครับผมเพื่อนนี่เป็นลูกเบิ้มพระลานครับผมนี่พันธุกรรมแน่นอนมากเลยครับผม หนาเขาประจำห้องประจำอันเดียวกันเลยครับหนาเขาดีมากครับผม
ฟ้าพ่อแต่ละตัวนี่คือสูงโยงเลยเนาะ
มีแต่หนาเขาเปิดเปิดเราก็ขาเล็บเล็บซักดีขนาดว่าจำ
อนาคตแม่พันธุ์บ่ครับ
อนาคตแม่พันธุ์ครับผม มีแต่
แต่ละตัวนี่จากเดือนครับพ่อ
แต่ละตัวคือคือประมาณ ประมาณหกเดือนกว่าเขาห้าเจ็ดเดือนมาต่ำ
โอ้ประมาณเจ็ดเดือน
ครับผมสูงได้ว่าบ่ต่ำนะครับเนี่ยครับสูงร้อยยี่สิบสี่ครับยี่ ยี่สิบสามยี่สิบสี่นะครับผม
ลูกเก้ากับมาดีพ่อลูกเบิ้มกับมาดีครับ
อู้ครับอัตลักษณ์ดีมากว่าต้องมึงหนาเขากับหูใบหูใหญ่ว่าต้องนี่ครับผมนี่ครับพูด
ฟ้าแค่ตางามเลยพ่อ
ตางามครับหนาเขาดีครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำครบนะครับอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนเลย
ครับ ครับขนสีดอกเหล้าสวยงามมากว่าต้องแม่นี่ครับผมหูบอกไง
คือเป็นควายที่เขาสมัยใหม่หน้าตาสมัยใหม่ครับพ่อ
ครับครับนี่แห้งคักว่าต้องเลยครับลูกสาวเบิ่มนะครับผมมาจับด้วยละ
<laughs> โอ้แข้งขาลายพี่น้อง นี่แล้วพ่อครับควายสิใหญ่เนาะ
ครับผมมาพี่ลูกหลานมามา มาพี่ลูกมามา มาพี่ลูกหลานมายังครับเออ
ส่วนเข้าไม้เมื่อเช้าพ่อ
ทนเข้าไม่กับใบได้ครับผม ใบสักน้อยไปฝึกนอนน้ำมูขึ้นหนึ่งก็ก็แก้ได้แล้วว่าต้อม นี่ครับนี่ก็คือเบิ่มเอ่อลูกเบิ่มพันล้านครับผมนี่ก็คือ
ลูกเบิ้มพันล้าน
หัวใหญ่หูใหญ่ครับผม เพิ่นนี่ลำตัวสุดยอดครับผม ให้ว่ายังสั้นจริงๆอยู่
ป้าสูงประมาณไหนพ่อสูงประมาณไหนครับ
เพิ่นนี่สิร้อยยี่สิบห้าอยู่หรอกว่าต้อม เพิ่นนี่ลูกเบิ่มเนี่ยไว้เล็บสักดีดีแม่ว่าต้อมเบิ่งการขาการข้อครับผม
แข้งขาใหญ่เนาะพ่อเนาะเล็บหนาคักเนาะ
ครับผม ครับนี่ก็ถือว่ามาดีว่าต้อมคู่นี่ครับผม
ลูกเก้ากับความสูงไล่เลี่ยกันเนาะ
โอ้ความสูงเลยเดือนหนาเขาให้ว่า เบื้องหน้าเขาใส่กันลูกไม่ไกลดู
อ่ะหมุนวนเลยครับ
ครับ
หน้าเขามาเบิ้งครับ
ครับหน้าเขาดีทั้งสองครับผมนี่ครับผม
ผมมองว่าหน้าตาออกไปทางควายสมัยใหม่ไหมพ่อ
นี่ครับ ครับผม หัวใหญ่บัดทุกตัวครับผม
คือหัวใหญ่เขาใหญ่ตาแต้มนี่ ชัดเจนทุกอย่างนะครับ
ครับเกิดจากแม่คอกเดียวกันเนี่ยพ่อต้อมเนี่ย เกิดจากแม่ดีทั้งสองแม่ครับสูงร้อยสิบหกสิบเจ็ดแม่พันธุกรรมดีขึ้นกันครับผม
แม่ก็เกิดจากแม่ใหญ่เนาะ
ครับผมเกิดจากแม่ใหญ่
ราคาเท่าไหร่ครับมาเลย
ส่วนอันนี้เปิดไว้สามหมื่นห้าพันบาทพ่อต้อม
แพ็คคู่เนาะ
ครับผม
ตกตัวละหมื่นกว่าบาทครับพี่น้อง
ครับตกตกตัวละหมื่นไปๆครับผม สามหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้ครับผม
นี่แล้วครับพ่อครับซื้อคือซื้อไปยกคู่ยกคุ้มนี่จบเลยครับ
ครับผม
อนาคตแม่พันธุ์นะครับ
เพิ่นนี่ก็สูงไปนิดนึงได้ป่ะต้อมเพิ่นก็ให้ว่าดีดีทั้งสองครับผม
<laughs> สูงพ่อสูงครับแข้งขาดีพ่อม
แล้วก็เชื่องบ่ต้อมจับจังได้ก็ได้ผู้ยิ่งใบบ่บ่ห้องบ่แง่หากินนมกินหยังหรอครับผมแล้วแล้วล่ะครับออกจากแม่โดนแล้วครับผม
ตัวนี้นี่หลับตาชมๆนะพ่อเนาะ
ครับผมกินกล้วยครับย้อนกล้วยให้กินกินดีเอาแสดงว่ากินกล้วยแต่ว่าหัวอาหารบ่กินครับผม
ต้องหาแบบน้อยๆไปเลี้ยงพี่น้องคือใหญ่ขึ้นมาเพิ่นค่อยนิ่งค่อยเชื่องเวลามีทอดทำอย่างเวลาขีดยงขีดยาเพิ่นคนเชื่องครับ
ครับผม ครับผมน้อยก็ให้น้อยมีพันธุกรรมแล้วว่าจำเนาะ
แม่นครับ
ราคากับบ่ให้แข็งแห้งกับอยู่ได้ครับผมแล้วก็ ฮอดว่าจะขายครับผมพันธุกรรมเนี่ยนี่ครับแข้งขาใหญ่ขาสูงซักให้ว่า ให้ว่าค่ายสูงทั้งสองนี่คือคือขั้วใหญ่มากสิสูงหนาเด้เนาะว่าจำ
โอ้งามครับพี่น้อง
ครับงามครับผม
สอนราคาไม่พ่อคือมีเงินได้หน่อยแต่ว่าได้ตัวดีไปเลี้ยงครับนี่แหละขึ้นว่าซื้อใส่ค่าเงินครับ
ครับ ครับผมเปิดสามหมื่นห้าก็ต่อรองได้ครับผมผู้ใดบางหันผู้ใดบ่ท่านหลายบ่ต้อม ที่ผ่านมาห้างเกือบคือคู่หันแต่ว่าช่วงนี้พันธุกรรมดีก็
แต่ว่าเพิ่นทรงโยงก็คลิปที่แล้วเลยครับ
ครับช่วงโยงก็ละครับบางคนสิว่าบนคู่เก่าสิบ่แม่นครับผม
อืม
ช่วงนี้สูงครับพันธุกรรมดีครับผมผมผมจะเอาแต่พันธุกรรมมาเด้อพี่น้อง เอ่อ เอฟ ซี พอสมบูรณ์เพราะว่าบ่ใครอยากเอาขั้วบ้านๆมันขายบ่ดีแม้ว่าต้อมย่านพี่น้องบ่ตอบโจทย์เขาก็ต้องเอาพันธุกรรมตัวน้อยก็เปิดน้อยเอาได้น้อยก็ก็ดีใจบ่ต้อม เขาบ่ต้องไปเน้นหนักหลายเรื่องนั่นหลายเพิ่นอยู่ได้เขาอยู่ได้สมบัติพัดกันชมเนาะบ่ต้อมเนาะ
แมนครับ
ครับ
ครับพอรายการที่หกเนาะ
ครับผมแพ็คคู่กันที่หกบ่ต้อมครับ
อันนี้มาจากไหนครับคืองามเลยครับพ่อ
ครับอันนี้ก็อันนี้เป็นลูกสาวเป็นหลานเก้าเจริญมาจอมเพิ่นนั่นเป็นลูกลูกสาวเจ้าสั้นครับผม สุดยอดทั้งสองครับผมไม่ต้องตัวหัวหลงๆง่ายๆครับผม
อู้แต่ละตัวไหมครับ <laughs> พ่อแข้งขาใหญ่เนาะ
นะเขาสุดยอดทั้งสองเลยครับผม
แต่ละตัวในจากเดือนครับ
แต่ละตัวเพิ่นนั่นเจ็ดเดือนก็เพิ่นนี่เพิ่นนี่หกเดือนมาต้อม
หกเดือนเนาะ
ครับเลื่อนกันเดือนหนึ่งครับผม
เบื้องเขานี่น้อยเดียวนะพ่อเนาะ
เขาสุดยอดมากขนาดเขาเพิ่นนั่น อ่าเป็นลูกสาวเจ้าสั้นซื้อขาขาดีเล็บดีไว้มาต้อมเพิ่นนั่นครับผม
ครับโอ้แข้งขาใหญ่พ่อข้อขาใหญ่ครับไหมครับ
ครับ ขาไงแล้วก็หัวไงครับผมเพิ่นนี่ครับผมใบ
ความสูงแต่ละตัวประมาณไหนครับ
ใบหูไม่ต้องห่วงครับเพิ่นนั่นสูงร้อยยี่สิบสี่ครับเพิ่นนี่ร้อยยี่สิบสามครับผม
โอ้หลุดกันน้อยเดียว
ครับลูกกันน้อยเดียวครับผม
ราคาแพ็คคู่ถึงเท่าไหร่พ่อ
ราคาแพ็คคู่บ่ต้อมครับเปิดไว้สามหมื่นหนึ่งพันบาทบ่ต้อม
ตกตัวละ
ต่อรองได้ครับผม
<laughs> ว่าครับตกตัวละหมื่นห้าห้าร้อยเนาะ
ครับผมตกตัวละหมื่นห้าร้อยบาทเออตกตัวละหมื่นห้าร้อยก็ต่อรองได้คือเก่าครับผมอยากแลกอยากเปลี่ยนค่อยนั่งค่อยสาวค่อยแม่ลูกก็ได้ครับผม
อุ้ย นี่แหล้วครับพี่น้องครับอนาคตแม่พันธุ์ที่พันธุกรรมมาดีครับ
ครับผม
แข้งขาใหญ่ไหมพ่อสอนแข้งขาเพื่อนครับ
ครับ
ที่สำคัญน้องมันเชื่องพร้อมเนาะ
ครับเชื่องมากเลยพ่อต้อมครับผมนี่ครับ
โอ้หน้าตางามพี่น้อง
หน้าตาสวยงามครับผม
นั่นลูกเก้าเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
อันนี้ลูกเจ้าสั้น
ครับเจ้าสั้นครับเปิดสามหมื่น หนึ่งพันบาทพ่อต้อมต่อรองได้คือเก่าครับผมไก่ไก่กระโทเบิ้งขันไก่กะขอคารถเติมพอเปิดว่าหลายพ่อต้อมนี่พันธุกรรมดีทั้งสองเลยครับผม
ก็ถือว่าพ่อแบ่งปันของดีให้พี่น้องเลี้ยงต่อครับ
ครับผม ก็เห็นเพิ่นผูก จังสี่เพิ่นสนเข้าเด้อกับไปปล่อยสมูไว้กันนั่นเนี่ยคือคือตอบโจทย์เลยว่าต้องปล่อยสมูเป็นเก็บเป็นเงินฝากไว้ว่าต้องเอาเงินไว้กับบ่ยั่งนะครับผมก็ปล่อยไว้แล้วก็ใหญ่มือใหญ่เว้นครับ แล้วพอสมุนฉีดยาบัดสุโตครับออกจากนี้ไปมันจังต่างไว้ไหมว่าต้อง
แม่นครับคือควายเพิ่นมีพันธุกรรมแล้วเพียงแค่ว่าเขาฉีดยากระตุ้นยาบำรุงให้เพิ่นนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับผมคันคันว่าฉีดแนะนำพี่น้องคือคือแกนอยู่ล่ะครับผมผมผมเบิ่งคักแล้วสู่ฉีดยาบำรุง
ครับ
เดือนละเข็มเดือนละยังไปบ่ได้บ่ต้อมสิต่างตาต่างวัตถุอย่างบ่ต้อม
ก็ซอยในด้านการกินเด้อครับพี่น้อง
การกินและการ อ่าให้ว่าแข่งการกินแล้วก็การนั่นบำรุงดีมากเลยบ่ต้อมครับหมักอาหารง่ายก็เพราะก็ถือว่าสุดยอดบ่ต้อม
พ่อสนเขาไม่เมื่อเช้านี่เนาะ
ครับผมใบได้บัตสุโตครับผม
รอบนึง
ครับผมแม่คู่นี่ก็นี่เป็นเก้าเจริญครับผมเพิ่นน่ะเป็นสายเจ้าสั้นครับผมถือว่ามาดีตอบโจทย์หน้าตาสวยงามครับผมเชื่องครับรับตามหัวบักไงหูบักไงทั้งสองเลยครับนี่ครับ ครับ
โอ้ยงามพ่อเป็นเลี้ยงทั้งสองเลยเนาะ
ครับผม
ทั้งสองคู่เลยพ่อหรือว่าพ่อครับถ้าเกิดยกคู่สองคู่นี่มีราคาพิเศษป่ะครับ
ครับ ครับคันเอาแพ็คคู่สองคู่นี่เป็นซี่ตัวนี่พิเศษเลยพ่อจำราคาไหนคือพอสมุนซื้อมาเรารู้จักได้เท่านี้ก็ขายรถเพิ่นแต่ว่าเพิ่นมาของเฮาคักบ่ต้องเอาไหลขึ้นซ้ำนั่นพ่อจำ แล้วก็เลี้ยงไปตอบโจทย์สิเบิ่งว่าพอสมบูรณ์มันขึ้นก็เก่าอยู่มันดีขึ้นก็เก่า พอหมุนสิหามันห่างพอหมุนสิแนะนำยาฉีดครับมันมันลูกคนละซอนนะว่าต้อมเนาะบางคนว่าเอ้ยสิยาอย่างเนาะก็คนละอย่างครับผมก็อยากให้บ่ให้พลาดเนาะว่าต้อม
ครับ
ครับผม
เอาพ่อครับคำแล้วควรอยากกินยาเนาะ
ครับผม
พ่อจะฝากอหย่างกับพี่น้องเธอเมืองคลิปนี้จากหน้อยบ่ครับ
ครับขอฝาก เอฟ ซี ที่ผ่านมาว่าต้อมตอบรับดีดีโทรมาเท่าปานนี้ว่าต้อมอยากได้ค่อยหน่อยค่อยแม่นั่งนะครับค่อยแม่นั่งขึ้นนั่นได้มาแท้ก็มันก็ได้ยากเนาะว่าต้อมก็เชื่อที่ได้ก็ได้มาแล้วครับบันก็ ขอขอบคุณพี่น้องที่ผ่านมาครับเอาไปส่งหลายหม่องครับก็ ตอบโจทย์ดีครับผมยังถามหายังโทรหาอยู่ตลอดก็ดีใจน้ำครับผมขอบคุณหลายๆครับหายโยโยยิงสุขกายสบายใจสวัสดีทุกคนครับ